ทุณนิคำว่าบ่วงบ่วงในภาษาสกลหมายถึงสิ่งที่ผูกพันร่างกายผูกพันกายเรียกว่าบ่วงในภาษาธรรมหมายถึงสิ่งที่ผูกพันจิตผูกพันวิญญาณเรียกว่าบ่วงซึ่งมันละเอียดความหมายลึกซึ้งละเอียดกว่า ไม่แสดงตัวบ่วงไม่แสดงเงื่อนปมที่ผูกด้วยจ้ำไปบ่วงนิดนั้นถึงกล้ารากมองไม่เห็นว่ามันเป็นบ่วงอย่างไรนะสำหรับคนบางคนเขากลับชอบใจสิ่งที่เรียกว่าบ่วงนั่นซะอีก <c oughs> เลยไม่รู้สึกว่าผูกพันกลับชอบกลับรักกลับพอใจนั่นแหะคือความผูกพันอย่างลึกซึ้ง <c oughs> มันพอใจในการถูกผูกพัน ไปเสื้อีกบวงในทางภาษาคนมันภาษาคนมันตื้นตื้นผุกพนันเห็นเห็นอยู่ที่เนื้อที่ตัวแก้ออกได้มันแสดงทั้งเส้นที่ผูกและแขงเงื่อนพรมที่มันผูกแล้วแก้ออกได้ภาษาธรรมแล้วมันลึกซึ้งละเอียดไม่มองเห็นตัวเส้นผูกไม่เเองเงื่อนพมที่ผูกแล้มีหนามซ้ำ นทําให้คนที่ถูกผูกสบายใจพอใจยิ่งรักยิ่งพอใจยิ่ง,ลงหลงไหลยิ่งพอใจต่างกันอย่างนี้